เออ นี่เราเก๋นะ เราก็จบมาจากสามศูนย์สองเนี่ยแหละ ก็มีเพื่อนในกลุ่มก็ทั้งหมดก็สี่คนอะรวมเราด้วยก็มีหญิง เบล เตย
อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆบ้างปะ
ก็อยากบอกว่า เออ ทุกคนเป็นเพื่อนที่ดีมาก น่ารักมากแบบว่า ไม่เคยทิ้งกันไปไหน อยู่ด้วยกันตลอดจนกระทั่งปีหนึ่งแล้ว ก็รู้สึกดีใจที่ได้แบบว่า เออ เป็นเพื่อนด้วยกัน
ถามคำถามเดิม คิดว่าใครสวยที่สุดในกลุ่ม ไม่รวมตัวเอง
สวยที่สุดในกลุ่มเหรอ ตอบยากนะ เพราะแบบว่า มันไม่มีใครสวยมั้ง ไม่ใช่ เพราะว่า เออ มันก็สวยกันทุกคนแหละ
สวยคนละแบบใช่ปะ
คนละแบบ ใช่ใช่
มีอะไรฝากถึงเพื่อนบ้าง เอาเตยก่อน
เตยเหรอ เตยก็อยากให้เตยแบบว่า เออ ได้มาเที่ยวกับเพื่อนบ้าง เพราะว่าเตยชอบไปกับแฟนอะไรอย่างนี้
จริงจริง
จริง แล้วแบบว่า เออ เตยก็ทำงานหนักนะ ก็รู้แบบว่า เออ อยากให้เตยแบบว่า พักบ้าง มาเที่ยวกันบ้างก็ได้ เออ
แล้วมีอะไรฝากถึงเบลปะ
เบลเหรอ
อย่าเลยคนเนี้ย
เออ เบล perfect อยู่แล้วแหละ สวยด้วย
อย่าโกหกดิ
<laughs> พูดอย่างนี้เบลดีใจเนี่ย
เบลเหรอ เบลก็ดีนะ แต่เบล เบลก็เออ แบบบางทีก็อ่อนบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
แรด แรดไปหน่อยอ่ะเออ
พูดเพราะๆหน่อยอะไรอย่างงี้เวลาพูดกับผู้ใหญ่ ก็ดูแลสุขภาพด้วย
แล้วแล้วแล้วเจ๊อะ
เจ๊เหรอ เจ๊อยู่ไกลอ่ะ แบบว่าบางทีก็คิดมากอะไรเงี้ยเหมือน ไม่ค่อยมีเพื่อนปรึกษามั้งแบบเพื่อนก็อยู่ไกลด้วย
ไม่มีใครคบอ่ะ
หาไม่ได้
อืม
ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าดูแลตัวเองดีๆ
เป็นห่วงอะไรเพื่อนบ้างไหมอ่ะ
เป็นห่วงเหรอ เบล เบลไม่ค่อยห่วงนะเพราะเบล
เอาตัวรอดอ่ะมันแรดอ่ะ
เอาตัวรอดได้แล้ว เออ
เออ
เตยเหรอ ก็ห่วงเรื่องแฟนนี่แหละ แบบว่าติดแฟนเกิน ถ้าเกิด
ใช
ปัญหาอะไรกันขึ้นมาเบล
่
เอ้ย เตยก็อาจจะ sad sad มากเออ
แล้วก็แบบน้อยเกินอะไรอย่างนี้
เออ ส่วนเจ๊เหรอ
คนนี้คนดีอ่ะเขาดีอ่ะ
เจ๊ก็ เจ๊แบบว่าชอบคิดมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ห่วง เจมีห่วงอยู่แล้ว
เยอะแล้วก็ถามเยอะขี้สงสัย เออ
ไม่จริงอ่ะไม่เคยมีใครพูดอ่ะ
สงนมาก
บางทีก็ถามเยอะพูดมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงอ่ะ
จริง
จริงจริงเออก็อย่า อย่าให้ อย่าคิดมากเลย
อืม
ชอบคิดมาก เก็บนู่นเก็บนี่ไปคิด
สุดท้ายอ่ะจะส่งท้ายว่าอะไรอ่ะ
ท้ายก็อยากให้ทุกคนเราสี่คนเงี้ยรักกันไปตลอด อยู่ด้วยกันไปตลอด อย่าทิ้งกันแบบว่ามีปัญหาอะไรก็ ก็คอยปรึกษากันคอยพูดกัน
จูบุ
ถ้ามีจะให้คำนิยามสี่คำอ่ะให้กับกลุ่มเนี้ยจะให้คำว่าอะไร
ก็แบบว่า
ขอสี่คำ ขอสี่คำ
สามคำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ขอสี่คำ
พวกเราแรดมาก เอ้ยยกเว้นเรา
<laughs> เออไม่จริงอ่ะ
ยกเว้นเราเว้ย บ๊ายบาย